สวัสดีค่ะ สารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดินวันนี้ พามาฟังที่มาและความหมายของปณิธานที่ว่า พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกท่านที่ 42 ซึ่งดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ท่านเป็นนายทหารที่แน่วแน่มุ่งมั่น ในอุดมการณ์รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนมาโดยตลอด เนื่องในโอกาสวันกองทัพบกประจำปี 2566 ท่านอยากจะถ่ายทอดจิตวิญญาณและอุดมการณ์นี้ไปสู่พี่น้องประชาชนอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่รับราชการมา ปีนี้เป็นปีที่ 37 ผู้บัญชาในทหารหลักที่จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเราจะได้รับการปลูกฝังเรื่องอุดมการณ์ นะโดยเฉพาะอุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติศาสน์ กษัตริย์และประชาชน โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ยึดหลักตัวนี้มาตลอดในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อผมมาดำรงตำแหน่งณ จุดนี้ ผมก็ยังเชื่อมั่นว่า กำลังพลของกองทัพบกเนี่ย ได้รับการปลูกฝัง ถ่ายทอด ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโดยยึดหลัก ยึดอุดมการณ์ของกองทัพบกเราเหล่าทหารเนี่ย โดยเฉพาะของกองทัพบกเนี่ยจะต้องยึดหลักยึดเป็นแนวทางในการ ทำงานในการอุทิศตน เพื่อ สิ่งสูงสุดเหล่านี้
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน มีที่มายังไงคะ แล้วก็มันจริงๆมันหมายถึงอะไรกันแน่
ผมอาจอยาก คำนั้นนี่คือปณิธาน ซึ่งก็กรองมาจากอุดมการณ์ มาสู่3คำนี้มีผมว่า3ประการนี้ก็คือพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน พิทักษ์ราชันก็คือประเทศไทยราชอาณาจักรสยามเนี่ยที่อยู่มาได้ ทุกวันนี้อยู่ได้ตรงนี้เราก็ต้อง ยอมรับว่าถ้าเราไม่มีผู้นำเราไม่มีพระมหากษัตริย์เพื่อทำหน้าที่บทบาทของการปกป้องคุ้มครองคนส่วนใหญ่ปกป้องสร้างความมั่นคงให้คนส่วนใหญ่ได้เนี่ย เราก็คงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้อย่างสงบสุขอย่างมีความเจริญอย่างมีวัฒนธรรมมีรากเหง้ามีประวัติศาสตร์มี มีอารยธรรมบทบาทของพระมหากษัตริย์ของทุกพระองค์เนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแต่บริบทหรือสภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไป นะตามกาลเวลา นะภัยคุกคามต่อประเทศชาติและประชาชนเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่ในอดีตนั้นภัยคุกคามส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันแย่งชิงดินแดนกันแต่ในปัจจุบันบทบาทของ พระมหากษัตริย์ผู้นำนะกองทัพกับภัยคุกคามก็เปลี่ยนรูปแบบไปแต่ผมก็ยังยืนยันว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นั้นก็ยังยืนอยู่เคียงข้างเป็น หลักยึดเหนี่ยวของ กองทัพนะครับแล้วประชาชนโดยตลอดแม้แต่รัชกาลที่9พระองค์ก็ยืนเคียงข้างกับทหารตลอดในช่วงของภัยคุกคามของ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์พระองค์ท่านก็จะ แต่งกายชุดทหารไปเยี่ยมเยียนไปให้กำลังใจเป็นขวัญกำลังใจขณะเดียวกันในการต่อสู้กับภัยคอมมิวนิสต์ท่านก็ทราบว่าปัญหามันเกิดจาก ปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากจนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของปัญหาของชนกลุ่มน้อยพระองค์ท่านก็เป็นผู้นำในทางที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาดังนั้นนะผ่านการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆจนกระทั่ง เรามาถึงจุดนี้ที่ว่าประเทศรอดพ้นเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่เราสามารถรอดพ้น ว่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลปัจจุบันพระองค์ท่านก็อยู่เคียงข้างเหล่าทหารตำรวจ ที่อุทิศตนเพื่อประเทศชาติมาตลอดนะตั้งแต่ท่านเป็นดำรงพยศร้อยโทร้อยเอกนะก็ไปร่วมเคียงบ่าเคียงไหลไปช่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านหมากแข้งนะที่อยู่ภายใต้วงล้อมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะจนสามารถทำให้พื้นที่นั้น อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วพระองค์ท่านก็เคียงข้างมาตลอดแล้วเคียงข้างพระบรมราชชนกมาตลอดนะในทุกที่เพียงแต่ในบทบาทที่เราอาจจะไม่เห็นว่าใกล้พระองค์ท่านคือในบทบาทของราชองครักษ์ นะที่ยืนคอย ถวายความปลอดภัยรัชกาลที่9อยู่พระมหากษัตริย์ในปัจจุบันนั้นไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นองค์จอมทัพที่จะนำทัพไปต่อสู้ข้างหน้าแต่จริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่ตลอดอยู่ในแนวความคิดในการให้เป็นแสงนำทางว่ารู้ว่าภัยคุกคามนั้นจะมาในรูปแบบไหนแล้วพวกเราต้องพร้อมที่จะสู้กับภัยคุกคามในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาในทุกวาระโอกาสที่ผมได้ มี โอกาส เข้าเฝ้าถวายงาน ต่างๆก็ตาม ผมยืนยันในสิ่งที่ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระวงศานุวงศ์นะครับ สิ่งที่พระองค์ท่าน คิดถึงตลอดเวลาคือประชาชน หลายคนอาจจะมองไม่เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราลองไปทบทวนในสิ่งต่างๆพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณ มาโดยตลอด
นั่นคือกรอบปณิธานแรก พิทักษ์ราชัน ทีนี้ปกป้องประชาในมุมของท่านผู้บัญชาการทหารบกคือ อยากจะอธิบายคำนี้ยังไงคะ
คำว่าปกป้องประชาเนี่ยก็คือหนึ่งหน้าที่ของทหารเนี่ยก็คือการ ปกป้องอธิปไตยของชาติคือ การปกป้องอาณาบริเวณของประเทศเป็นสิ่งที่ทหารต้องกระทำอยู่แล้วการเราจะทำไงที่จะให้ประชาชนเนี่ย ปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนะครับ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับมีความผาสุกนะไม่ถูก ภัยคุกคามต่างๆเนี่ย สิ่งที่ทหารทำก็คือทำไงก็ได้ที่ เราไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยใน แนวตามแนวชายแดนนะหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ที่เราได้รับมอบเนี่ยเราจะปกป้องประชาชนเนี่ย ให้อยู่อย่าง ปลอดภัยร่มเย็นนะครับมีความสุขนะ ตั้งแต่แนวชายแดนมาจนถึง แม้แต่ในประเทศปกป้องจากภัยพิบัติปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆ
มาถึงคำว่ารักษาแผ่นดินค่ะท่าน รักษาแผ่นดินในมุมของท่านคืออะไรคะ
แต่ทุกคนมองก็เหมือนว่าทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติก็คือรักษาแผ่นดินห้ามอริราชศัตรู นะเข้ามายึดแผ่นดิน แต่ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วแต่อย่างไรก็ตาม อันนั้นก็จึงเป็นหลักที่เราต้องยึดอยู่ว่า ตราบใดก็ตามแผ่นดินไทยเนี่ยต้องไม่มี อริราชศัตรูหรือกองกำลังหรือภัยคุกคามใดๆที่เป็นอันตรายแล้วเข้ามาใช้แผ่นดินไทย นะมันเป็นหน้าที่ของทหาร ที่จะต้องปกป้อง รักษามุมมองของผมการรักษาแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่ความหมายเพียงเท่านั้น ความหมายมันคือ รักษาแผ่นดินนี้เนี่ยให้อยู่คู่กับลูกหลานทรัพย์สมบัติของแผ่นดินไม่ว่าในด้านใดๆก็ตามทรัพยากรสิ่งแวดล้อมธรรมชาติวัฒนธรรมทรัพย์สมบัติอันมีค่าโบราณสถาน ทุกๆอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินของประเทศนี้ถ้าเราสามารถทำได้เราควรรักษา ให้อยู่คู่ลูกคู่หลานนี่มากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเข้ามารับตำแหน่งอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วทำให้ส่วนรวมมีความสุข มีความดีความเจริญมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขว่า สิ่งนั้นเราได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรที่เหมาะ ก็ยังเป็นความสุขแล้วก็เป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่3 ปีที่ผ่านมากำลังพลส่วนใหญ่ผมก็ต้องขอขอบคุณกำลังพลส่วนใหญ่ผมก็เข้าใจในสิ่งที่ผม พยายามจะเปลี่ยนแปลงพยายาม ทำให้กองทัพบกเพื่อให้กองทัพบกนั้น สามารถ อยู่ใน สภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้นะด้วยความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนแล้วก็ เป็นหลักประกันแห่งความมั่นคงของประเทศนี้อีกด้านหนึ่ง
สุดท้ายค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชน
ในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยทางทหารความมั่นคงเรื่องความสงบสุข สันติสุข ที่จะให้ประเทศ นี้เนี่ยอยู่อย่าง ร่มเย็นประชาชนเนี่ยอยู่อย่างกินอิ่มนอนหลับทำมาหากินได้อย่างมีความสุขอยากให้ประชาชนเนี่ย มี ทัศนคติมีอุดมการณ์ในเรื่องของความรักชาติรักแผ่นดินรักความเป็นไทยของเราเอง ความที่เราเป็นคนไทยอย่างนี้มาตลอดหลายร้อยปีถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้นะ ประเทศไทยเนี่ยจะ ก้าวหน้าประชาชนเนี่ยจะมีความสุขอยากให้ประชาชนเนี่ยมีอุดมการณ์มีความรักชาติหวงแผ่นดินเรามี พระมหากษัตริย์นะที่อยู่คู่กับเรามาเป็นแรงศูนย์ยึดเหนี่ยวเป็นผู้ คอยดูแลปกป้องเรามาตั้งแต่อดีตเรามีวัฒนธรรมของเราอย่างนี้เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เรามีความเอื้อเฟื้อ เมตตาเรามีความรักกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประเทศชาติ มีความ เจริญมีความสุขมันจะส่งผลต่อความมั่นคงด้านอื่นๆตามมาอยากว่าให้ประชาชนมีอุดมการณ์อย่างนี้ มองเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนส่วนรวมเป็นหลักมองเห็นประโยชน์ของ คนในครอบครัวใหญ่เนี่ยก็คือเราเนี่ยคนไทยก็คือคนครอบครัวเดียวกัน
และนี่ก็คือสารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดิน วันนี้สวัสดีค่ะ